สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า ทางอังกฤษวันนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะ วันพุธ กลางเดือน มีนาคม 2567เนาะค่ะ อุณหภูมิดีดีประมาณ10กว่าองศา กลางๆหมายถึงว่าไปสักหน่อยก็จะขึ้นมา บ่ายๆก็จะมาเป็น 15-16 องศากำลังอุ่นๆจ้ะเนาะพี่น้องแถวบ้านตอนวันนี้จะเป็น ถังขยะสีเขียวนะคะอันนี้ของบ้านไหนของบ้านนู้นมั้ง เนาะ ที่อังกฤษเนาะค่ะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละเขตเนาะค่ะจะไม่เหมือนกันว่าเขาจะเทศบาลจะมาเก็บถังขยะมาเก็บขยะวันไหนเนาะจ้ะเนาะแถวบ้านทรายจะเป็นวันพุธจ้ะ วันพุธเนาะอาทิตย์นี้เป็นถังสีเขียวถังสีเขียวก็คือ รีไซเคิลค่ะสีเขียวจะเป็นรีไซเคิลพี่น้องค่ะถ้าถังสีอื่นๆก็จะเป็นเดี๋ยวทรายถ่ายให้ดูแล้วแต่เขตเนาะพี่น้องเนาะเราเอาเข้าใน เขตบริเวณบ้านเราถ้าคนไหนไม่เอาออกไปข้างนอกก็จะไม่ได้ก็จะพลาดไปไม่ได้ถูกไม่ได้เก็บนะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้ดูเขตบ้านทรายมีแค่นี้ มีถังรีไซเคิลพวกกระดาษพวกกล่องพลาสติกอะไรต่างๆที่รีไซเคิลได้เนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นขยะทั่วไปจากบ้านค่ะขยะจากบ้านเนาะพี่น้องอันนี้คือขยะจากสวนพวกตัดนี่แหละค่ะจะเป็นกิ่งไม้เล็กนะคะแล้วก็ใบไม้อะไรต่างๆเนาะค่ะแต่เขาจะมาเก็บนี่แหละช่วงหน้าร้อนเนาะช่วงที่ทำสวนได้ตอนนี้เขาก็งดไปก่อนเขาจะแจ้งเนาะค่ะแต่ละเขตก็จะแจ้งว่ายังไงยังไงเราต้องดูเพราะว่าแต่ละอาทิตย์สลับกันอาทิตย์นี้วันพุธสีนี้เอาออกนอกบ้าน เนาะค่ะสีเขียวอาทิตย์หน้าจะเป็นสีนี่จ้ะสีดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ แถวบ้านทรายขาดไปหนึ่งถังก็คือถังขยะที่แยก รีไซเคิลที่เป็นแก้วหมายถึงว่าที่เป็นพวก ขวดแก้วหรืออะไรต่างๆเนาะค่ะที่ฮาโรเกตแต่ก่อนที่ทรายอยู่เขาก็จะมีถังใส่แก้ว รัฐบาลมาเก็บแต่เขตนี้ต้องเอาไปทิ้งเองเดี๋ยวทรายจะพาไปวันนี้แล้วก็จะพาคุณย่าไปชมบรรยากาศข้างนอกด้วยเนาะพี่น้องเนาะถ่ายบรรยากาศมาฝากถ้าอากาศดีๆก็จะพาเพื่อนออกไปข้างนอกเนาะ ที่อังกฤษนานแล้วอากาศไม่ดีพี่น้องคะเพราะว่ามัน ฝนตกมาหลายวันวันนี้ ดีอยู่แต่ว่าจะมีลมเดี๋ยวถามคุณย่าว่าจะไปด้วยไหมแต่ว่าคงจะไปน่ะเนาะพี่น้องเนาะหมายถึงไปดูบรรยากาศข้างนอกด้วยเนาะไปพาทุกคนไปด้วยจ้ะ นี่ทรายจะเก็บไว้แบบนี้นะพี่น้องแกเต็มแล้วทรายก็จะเอาออกวันนั้นพ่อไม่ว่าจะไปแต่ว่าฝนมันตกนี่ทรายจะเอาไปทิ้งวันนี้ ขวดต่างๆ ไม่ได้เอารีโมทมาด้วย โอ้ลืม ไม่ได้เอานั่นคุณย่า <laughs> โอ้ต้องไปเข้าด้านนี้ไม่ได้เอารีโมทมา ลืมเอารถเข็นคุณย่าไปด้วย <laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้อง สวัสดีรอบสองจากคุณย่า ขับรถไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ไซก็จะไม่ได้เปิด หมายถึงว่าไม่ได้เอาส่วนที่เปิดกล้องหน้ารถไอ้ลงในวิดีโอ เพราะว่ามันเห็นหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องว่าไปไหนมาไหนแบบสภาพแถวอังกฤษเป็นยังไง ไม่ไกลค่ะ จากนี่ไปที่ทิ้งขยะก็ประมาณทิ้งขยะก็ประมาณ5 นาทีแล้วก็ขับอ้อมไปพาคุณย่าไปดูตรงนั้นมันมีดอกแดฟโฟดิลชมบรรยากาศนะ ประมาณนี้ว่ามันเดี๋ยวลองขับไปดู ตรงนั้นก็จะไกลไปหน่อยอีกประมาณ10 นาทีประมาณนี้นะ ไป เดี๋ยวเจอกันตรงที่ทิ้งขวดแก้วจ้ะพี่น้อง คุณย่าเป็นคนถ่ายให้นะคะนี่พี่น้องคะใส่กดไว้เนาะให้คุณย่าถือว่าเออเดี๋ยวใส่จะถ่ายวิดีโอนะ ให้คนดูว่าเรามาทิ้งขวดแก้วตรงไหนตรงไหนนะคะเนาะเขตแถวบ้านเราเขาจะจัดไว้หลายที่มากๆเลย คุณย่านี่มือนิ่งมากพี่น้องคะดูเดี๋ยวคนจะถ่ายไปทางไหน Mix glass
ที่อังกฤษเนาะค่ะจะไม่เหมือนที่หลาย ๆ ประเทศที่เขาทำกัน หลาย ๆ ประเทศนี้ขวดแก้ว ขวดพลาสติกแยกไปขายได้ คงได้เงินเยอะค่ะที่อังกฤษถ้าพวกใส่ไปขายได้เนาะแต่ว่าที่อังกฤษขายไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่เหมือนที่อื่นเนาะพี่น้องคะซึ่งถ้าเขตไหนเนาะค่ะเขตที่อยู่ไหนที่รัฐบาลท้องถิ่นเขามาเก็บให้ถึงบ้าน หมายถึงว่ามีรถมาเก็บ ก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ แต่เขตที่ทรายอยู่ไม่รับขวดแก้วเนาะค่ะรีไซเคิลรับเฉพาะพลาสติกเหมือนที่ทรายถ่ายให้ดูพลาสติก แล้วก็กระดาษอะไรที่เป็นรีไซเคิลแต่ขวดแก้วคุณจะต้องมาแยกแล้วก็เอามาทิ้งเองเขาจะจัดไว้ให้หลายที่มากเลยค่ะ เราผ่านไปเราจะเห็นเลยนะคะ ที่ตรงนี้จะทิ้งง่ายกว่าเพื่อนทรายชอบมา เพราะว่าเขาจะไม่เคร่งครัดคือรวมๆไปเลยคือ mix นะคะเนาะคะ
What about it? Jar bottle and jar
mix
Can do this.
แล้วตัวที่กำลังทิ้งอยู่นั้นก็คือ all glass
This
แล้วก็ jar
jar.
jar ก็คือตัวนี้ค่ะที่ไม่ใช่ขวดเนาะนั่นแหละก็คือ สรุปแล้วแถวๆนี้ก็คือรวม รวมไม่ได้แยก บางที่เขาจะแยกแบบว่าเป็นขวดสีน้ำตาล เป็นขวดใส เป็นจาแยกเลยนะคะ ประมาณนี้ แต่ตรงนี้ทิ้งง่ายไม่ได้แยกอะนะคะ พี่น้องคะ นั่นแหละ ทรายก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวที่อังกฤษให้ดูเนาะค่ะ อันนี้คุณย่าถือกล้อง โอ้ ขยับกล้องเองเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
นั่นแหละจ้ะ มันมีหลายกล่อง ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ารวมเนาะค่ะ mix mix ตัวนี้มันจะเป็นพวก bottle and jar ก็เหมือนรวมนั่นแหละจ้ะ เห็นไหม แต่ว่าตัวนั้นทิ้งง่ายกว่าที่ทรายทำ เพราะมันเป็นรูใหญ่ๆ โยนลงโยนลงเลย ไปบาดป้ายหน้าไปข้างหน้าทางนี้จ้ะ อู้ เหนื่อยเลย <laughs> ขับรถไปอีกประมาณ 5 นาที เดี๋ยวไปดู พาคุณย่าไปสูดอากาศเย็นๆจ้ะ ไปทีนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะ เจอกันป้ายหน้าค่ะ บาย